กลุ่ม Connection D สมุทรปราการและกลุ่มบางปูยั่งยืน ดึงยอดทีมจากแดนอาทิตย์อุทัย คาวาซากิฟรอนตาเล่ จัดกิจกรรม Children Football Day with Kawasaki Frontale สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเยาวชนไทยอายุไม่เกิน สิบ ปี
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
นายพีรพัฒน์ฐานิชประธานกลุ่ม Connection D สมุทรปราการ นายกสมาคมนักข่าวส่วนภูมิภาค ประธานสโมสรสมุทรปราการ เอฟ ซี พร้อมคณะ จับมือสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ สโมสรที่ประสบความสำเร็จกับการคว้าแชมป์เจลีก มากที่สุดในรอบ สิบ ปี จัดกิจกรรม Children Football Day with Kawasaki Frontale สองพันยี่สิบสี่ คลินิกฟุตบอลสำหรับเยาวชนไทย อายุไม่เกิน สิบ ปีจำนวน หกสิบ คนระหว่างวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ อาคารศูนย์กีฬาในร่ม C Complex Sports Center เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีทีมงานสตาฟโค้ชและผู้ฝึกสอน จากสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่มาช่วยสอน แนะนำเทคนิคต่างๆ ด้านกีฬาฟุตบอล ให้กับเยาวชนไทย ภายใต้สโลแกน ฟุตบอลเพื่อมวลชน เริ่มต้นที่สมุทรปราการ ถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬาเพื่อสังคมเน้นสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมเยาวชนไทย ให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดี พร้อมเพิ่มทักษะความสามารถทางด้านกีฬาฟุตบอล ไปสู่ระดับมืออาชีพและระดับโลกต่อไป นายธีรพลชุนเจริญนายกเทศมนตรีตำบลบางปู หวังว่ากิจกรรมดังกล่าวที่จัดขึ้น เด็กๆจะได้ประสบการณ์ตรงกับทีมงานสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ และจะมีแรงบันดาลใจให้เป็นนักกีฬาที่ผ่านการซ้อมแบบมืออาชีพ ติดทีมชาติต่อไป ด้านเจ้าหน้าที่ทีมสโมสรฟุตบอลคาวาซากิฟรอนตาเล่เผยว่าเด็กไทยมีฝีเท้าที่ดี ไม่แน่เด็กกลุ่มนี้อาจจะติดทีมชาติไทย และอาจจะได้ร่วมกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เป็นได้
ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทีมคาวาซากิฟรอนทาเล่นะครับที่ให้โอกาสมาสนับสนุนทีมเยาวชนและเด็กของเราในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งให้โอกาสในการ ฝึกฝนและได้มีโอกาสได้ ทดลองฝึกกับโค้ชญี่ปุ่นผู้เชี่ยวชาญนะครับในประเทศไทย ซึ่งเป็นโอกาสดีนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเด็กผู้นี้เป็นอนาคตที่ดีของจังหวัดสมุทรปราการและบ้านเราต่อไปนะครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด